ข้าวปิ้งครับ เนี่ยพับเพียบดูทีวีด้วย
เป็นผู้หญิงจะเล่นได้เหรอ นายกลัวแพ้เหรอ
ไหน <laughs> มีเอ็นมีเอ็น แม่บังไว้แล้วมีเอ็นดู
หมาคนน่ะนะ
จริงครับ
ฮะ หมาคนวะ
ดูท่านั่ง
หมาคน
ตั้งใจดูขนาดนั้น ใครทำลูก
ยิ้มเฉยเลย
ใครทำ
ยิ้มเฉยเลยมาหน่อย
ใครทำ ใครทำ
เอาลูกพี่มึง
ดูนี้ดูนี้ดูนี้ยายเอาอะไรมาให้นั่นน่ะ แม่เอามาหน่อย